บางทีเสียงก็ไม่ดังนะ ขี้เกียจหาชิ้นส่วนแล้วอันเนี้ย มิติกล็อตซื้อแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเบ็ดสีทองทอง มันไม่ดีเลยความยืดหยุ่นติดลบ ใช่ป่าวะ เฮ้ยเขามาตกเลยวะ ผู้เล่นใหม่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ เบ็ดโลกสองไง สวัสดีครับพี่ อะไรมันขึ้นอ๋อ ไอหนวดคาเคนนี่หว่า ฟาร์มไหนดี ฟาร์มกับพี่คนนี้ดีกว่า สวัสดีพี่โหเบ็ดดีมากเลยอันเนี้ย ฉายาเลยวะเนี่ย ไรเดียงสา <coughs> จริงเล่นแบบอะไรอ่ะ
ต้องรอบนอิฐที่มันสนุกอ่ะ
วิทำไมมันตัวใหญ่จังวะ มาวันนี้มาฟาร์มเล่นๆเฉยๆนะ วิวไม่ขึ้นเลย แต่ไม่ขึ้นอ่ะ จะถึง200หรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวอะไรวะติดเฮกติดระดับเฮ้ย เงียนเกินไม่ต้องใส่เหยื่อหรอกเปลือง เอากระตุกแล้วพี่ ทำไมคนมาเกาะนี้เยอะจังเอ้ยเกาะนี้มันเป็น เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้ไอ้
กุ้งว่าวที่เกาะกุ้งอ่ะ
ก้อนไม้ น่าจะใช่เกาะกุ้งที่มันอัปเดตใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยวเรา ผมไปเล่นด้วยดู
เองจะมาเล่นด้วยก็ได้ แล้วแต่เลย
ว่า ผมว่า เรามีแม่แบบที่ให้คุณฉายหน่วยงานใช้ท่า ไปกันไหมพี่ไปไหม
ไปไหน กลับมาก็ได้
เจอกันที่บูธบูดพี่ เจอกันที่บูธบูด
โอเค มูดวูด แต่เราเรียกมูดสวูดใช่ไหมตอนนั้นอะ
ผมได้ยินอยู่ตรงนี้
คลิปนี้กลับมาฟาร์มเล่นๆเฉยๆนะ ไม่ได้จริงจังกับเลเวล200เท่าไหร่ แต่ก็ฟาร์มเล่นๆไปแหละ สาเลโก้ไม่รู้มันอยู่ไหน เออเคยเห็นแหละแต่ว่า เราตกไม่ได้ มาแล้ว
อ่ะพี่แล้วทำไมผมค้างอยู่บนนี้ ทำไมผมค้างอยู่บนนี้
เน็ตเองไม่ดีเปล่า แป๊บหนึ่งแล้วเรามีปลาอะไรที่ต้องขายอะ ตรงนี้มันอัปเดตเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ อ่านไม่ออก ไม่รู้คืออะไรบางที3 นาทีทำไมมัน ขายหมดเลยพี่
แล้วกูอยู่ไหน
โวต4,000แล้วเงินเราตอนนี้300,000โอ้ จะไปไหนต่อดี ไปคาเค้นก่อนนะสปาว
อ่ะ
เราจะไปไหนอ๋อ ถ้าฟาร์มหมอคาเค้นมันจะ
อ๋อพี่
EXP เพิ่มขึ้นเยอะ
กดค้าง กดค้างมันจะกลายเป็น อันนั้นเหรอพี่ แปลกใหม่
เกาะแล้วนะ เกาะเดี๋ยว โอ้โห นี่ไงตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ ที่ผมยังไม่ได้ไป อะไรว่าชายฝั่ง เฮ้ยมันมีกล่องอะไรมาใหม่ไม่รู้ไอ้เกาะเนี่ย เนี่ยเกาะอะไรมาใหม่ไม่รู้
เออ
โอ้ยอย่างกับทหารเรือ อย่างกับจะเดินเรือแต่มันก็มีทะเลป่ะ
เดี๋ยว ก่อนพี่อยู่ไหนก่อน
เฮ้ยเกาะนี้มันมีอ่ะเดี๋ยวเราไปมูดวูดมา จะให้เราไปรับใช่ไหมหรือเองจะขับเจ็ตสกี
อืม แป๊บแป๊บนะ อ้าวแล้วอันนั้นคืออยู่ไหน
เราไปรับก็ได้ นี่ไงที่ไปโลกสอง
โอเค
มูดวูดมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อ่ะ
เห็นแล้วไหม
แล้วครูอยู่กันอยู่ที่ไหนเนี่ย วอด
เรามาที่มูดวูดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว หาของไม่เจอ
โอ้ยโอ้โหสควิดเวิร์ด ทำไมเราไม่เคยเห็นสถานะอะไรที่มันเป็นสีฟ้าๆเลย ตรงนี้รอก็ได้นะ คลิปนี้ไม่กะให้เลเวล200หรอก อุ้ยได้กล่องอู้ มันเกลือมากเลย ได้เราเองเลเวลเท่าไหร่
อ่า
144
ใช่ใช่
โอ้ยฟาร์มตรงนี้เกลือมาก ไอ้กล่องมันอยู่ไหนอะ ทำไมมันหาไม่เจอวะ เนี่ย นี่วะเอ้าหรือเราเปิดไปแล้ว
醒了。
ไอ้สถานะไอ้ mythic มันยังอยู่ไหม
พูดกว่ากูจะเจอ
เราขายไปแล้วนี่หว่า
ที่ตั้งลาวาแล้วมันทำไมเนี่ย
สรุปเองอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว ใต้น้ำมัน
穿好衣服，送你下山。
มิติ
เสียง
等一下，突然间就有点头晕，我还有点心悸呢。
อุ้ยเมกะโลดอนเมกะโลดอนเราขายไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้เมกก็ไม่เกิดละ
有心悸，
你懂医术啊？
略懂一二。
เอง
มาเร็วมาเร็ว ไอว่ายน้ำมาเร็ว
ตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วนะ
นี่มันแตก ด้วยด้วย
你怎么
พี่ผมควรซื้อก้านอันนี้ไหมที่มัน
心悸是病，休息好，送你下山。
ก้าน
我不下山。
อุ้ยเรามีของโลกสองที่คนอื่นให้มา
你究竟为何来帮我？
修仙，
你怎么可能要修仙？
我怎么不可能修仙？
เอ็งอยู่ไหนอะ
你又不是我，你怎么知道？
อ๋อนี่ใช่ไหม
我就是知道，你借血没过，
ของเอ็งเป็นสีชมเอ้ยของเอ็งเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันไหมไอ
不能留。
你身为一个师尊，
ถ้าเอ็งกดไอ
你怎么不知恩图报呢？我救了你弟子，我还受了很重的伤。
ของเราเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
你装的。
我没有，不信你看。
ของผมมัน แล้วอ่ะภาษาไทย
เดี๋ยวเราแค่ไปดูนี่เฉยๆน่ะไออะไรนะอะไรวะไออ๋อนี่ไง
แต่ว่าพอดูในกระเป๋า
你怎么可能要修仙？
ว่า
我怎么不可能修仙？
เกาะอะไรอ่ะ
你又不是我，你怎么知道？
เรายังไม่แน่ใจเพราะเรายังไม่ได้ดู YouTube ที่เขา
你身为一个师尊，你怎么不知恩图报呢？
อะไรวะ อันนี้นี่ก่อนนี้
我救了你弟子，我还受了很重的伤。
เราไม่รู้ว่าก่อนนี้มาทำอะไรได้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ดู YouTube ด้วยนะที่เขา มาที่เนี่ย
เสียงโคตรมัน
เกาะอะไรวะเนี่ยมีเบ็ดขายไหมแถวเนี้ย ไม่มีกล่องว่ะ ไม่ เออกงอะไรสักอย่าง
快点，快点！
เมียม
พรีเมียม เสีย Robux ป่ะหรือว่าเสียตังค์ในเกม
เสียตังค์ในเกม
เนี่ยมันตกตรงนี้ได้เนี่ย
เย่1,000มา10ตัวต่อ อันนั้น
ปลาก็เกลือเหมือนเดิมโอ้ยอะไรวะ
ไว้แล้ว
มีบ่อไหมแถวเนี้ยลองสำรวจดิ เดี๋ยวถ้าเราอยากสำรวจชัดเจนเราไปดู YouTube เอาแล้วกัน อันนี้ห้องอะไร เอ้าล็อกไว้หมดเลยเหรอ อันนี้ห้องโล่ง มันมีการทำ quest อะไรปะเนี่ย ไม่น่ามี เอ็งไปไหนละ
ว่าของที่ผมซื้อมาอยู่ไหน
ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนี่ย
我？你不是说这
มัน
都是5年了吗？
ของพี่ได้วิเศษ เสกกันแล้ว ไม่ใช่เขาเลย
我去，等等，
我怎么越看越觉得我们俩真
เนี่ยแต่อันนี้เราอ่านออก
怎么可能呢？
ที่เหลือนี่คือโง่มาก
我这可是从小到大第一次离开家的。你想想，
ลอง
我要是以前见过你，像你长得这么帅，这么有性格的师哥，我怎么可能现在才来苍无山呢？
ลอง ปลาดู ตรงเนี้ย
บางทีเองพูด เราไม่ค่อยได้ยินเสียงเองเท่าไหร่เลย มีบ่อไหมแถวนี้ไม่มีบ่อใช่ไหม
สีแดงต้องตกดูตรงนี้
我在这儿，
ไม่มีบ้าน บ้านอะไรก่อน
我怎么能休息呢？我得学习呀。
โอ้โหไม่ใช่ มันไม่มีเลย
要不你教我修行？
ไม่มีเลยเลย
啊，
เฮ้ย ตรงนี้เป็น
学会了他们苍修行之道，我就可以想办法赢下他。
เฮ้ยเดี๋ยว
只要他学不会根基车，我就可以把
แถวนี้มีปลาดีๆมั้งไหม
再次介绍一下，
ฉลามขาวเกิด
是这苍
ราคาประมาณ ฮะ
หักกับราคาเบา
ใช่ มันราคา 5,000 หรือเปล่า
白灵师哥，
ตรงนู้นไม่มีอะไรเลยเว้ย ห้องสีส้มมันล็อกแล้วก็สีฟ้าโล่ง ไม่มีเลยเลย
啊
听明白没？
啊，听明白了，谢谢白灵师哥。
แค่มาสำรวจคร่าวๆเฉยๆนะ เราไม่ได้จะสำรวจลึกเลยขนาดนั้น
มาจากไหนเลย
是自内外，自下而上。你若根基不稳，就算你再有天赋，也难有大用。况且这苍无山上天赋异禀很大人在。举个例子吧，
ไม่มี เออมีข้างบน
就比如说我，我也是
เพื่อ
闭关多日，没来督促他们修行。今日有空，就正好过来看看。红宁呢？
อะไรวะเนี่ย
红宁，白灵师兄在外面
กูยังเผาได้
戏了。
กุ้งโอ้โห
戏啊？
กุ้งมังกร
白灵，
อย่างวะ
他让你的眼睛看啥呀？
ไม่แน่ใจนะ
慢慢有
เรามีกรงอยู่ เออ ใช่ กรงพรีเมียม มันทำอะไรได้ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ถ้ามันจำเป็นจะต้องทำอะไรอ่ะ
哎，过去，过去啊！小狐狸，
เปลี่ยนเวลาแม่ง
我还有点事儿，我先走了。
哎，
哎，
你还没教完呢。
มีตัวอะไรเกิดไหมไม่มีเลย
口
เช้าแล้ว
安
อะไรว่าได้จับฉลามขาวใหญ่
出了不知多少作恶多端的大，
ไม่มีชื่อว่าตัวใหญ่ด้วยเหรอวะ
但是近年来不知他是不是修行了
เอ็งว่าที่นี่มีอะไรไหม
你怎么知道这个？悟道
มาหลังจากที่เราไม่ได้ตกปลามานาน
เอา
ประมาณกี่เดือนแล้ว
什么呀？
เกมเนี้ย
这是我们苍梧学院的调查。
ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ แต่ก็ไม่ถึงเดือนหรือเปล่า
说来听听。
เกลือเหมือนเดิมปะเนี่ย โอ้โหกล่อง
这个白灵师是苍梧学院的目标，是兵法，那个天南星排行老二，是个狠角色，组织见血的呀，是我们
ตกไป เราไม่ได้ใส่เหยื่อด้วยนะ
还有至今都未曾见面的大师兄名叫陆，
เกลือไหม
据说是师父的长官，
โอ้โห ไม่เหลือ
天
เฮ้ย อันนี้มันเป็นปลาจากที่สูงปะ
哦，
ของอะไรไม่รู้ โอ้ย มันเป็นของแกลิฟ
10
เกาะแกลิฟ
当那时候大名鼎鼎的锦绣，
เราว่าเราไปเถอะ
他百年间横空出世，
เขาบอกว่าเราได้ตกปลาชนิดในกุ้งกำลัง
让当时混乱不堪的苍梧
ครับ
在这百年期间，
กุ้งต
出了不知多少
กจากน้ำมนต์ปะ
但是近年来不知他是不是修行了。
จะไปฟาร์มที่อื่นไหมหรือว่าจะสำรวจที่นี่ต่อ
你怎么知道这么多？
我呢，来苍梧学院之前，是我们丹州镇上的一名。
啊，看来要找宁文清，还得从这个大门
โอ้ยลืม เราจำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยตาย นี่ ทำไปมั่วๆ
而不觉，我好像悟到。
ฮะ
我好像也悟到了，悟到
ไปที่ไหนต่อ
悟到
ไปที่ไหนดีวะ
เขาบอกว่า
参见师尊。
ที่ออกไปโลกมัน
我悟到了天地。
我悟到了困难。
เรายังไม่ทำแล้วกัน
你怎么在这儿？身体养好了吗？
没有啊，但是白衣
ไปไหนดีสรุป
带我修行可以好得更快。
ฮิตตันขายดีไหม สีแดงส้มๆ
记住，一切最核心的
แกรีบใช่ไหมพี่
就是专心，专心致志，全神贯注。
เดี๋ยวนี้เวลไม่ค่อยขึ้นเลย
从内心深处去感
เฮ้ย เอา เกม อยากได้เบ็ดไอ้นั้นนะที่มันเป็นกุญแจมันต้องรอถึงเลเวล400ใช่ปะ500หรือ400
告诉我，你看到什么了？
500เหรอ
我看到一片黑。
นางเงือกฟอง
王宁，
นางเงือกฟอง
你呢？
อะไรครับเนี่ย
我看到的都是时间。
นี่กุญแจ เอ้ยไม่ใช่ หัวใจ ไปไหม จะไปไหม โอเคเราไปแล้ว
刚不是说让你专心致志吗？你怎么变成朵花了？
ก็
我脑子里想的都是你。
ไอซีคิงนี่มันคืออะไร
ไม่ฟ้องเหมือนกัน
他生气了。
มาไป
不行，
แล้ว
不能让他在这儿。
นี่อันนี้ส่องสว่าง
看好魔女，别让他乱跑。
งั้นเราไปก่อนแล้วนะ
不要乱跑，
เฮ้ย
这样还是这样。
เอ็งจะไปตกไหม มันตกได้เหรอ เราตกไม่ได้วะ หรือมันต้องไปคุยกับไอ้คนนั้นน่ะ
ไม่รู้
โอ้ย เสียงบ้าน
โอ
โอ้ย
้ กูซื้อมาจังเออ
ใช้เบ็ดนี้ไปก่อน ลองใช้เบ็ดนี้บ้าง จะ20 นาทีแล้วคลิป แต่เราไม่ได้ไลฟ์สด เวลขึ้นบ้างก็ดี
灵宝疗记已经违反天规了，还天天叫我叫我。
มันต้องมีสถานะอะไรนะ จับปลาจากที่สุ่มใช่ไหม
大姐，哎呀，神大人呐，
เขย่าหก
แตก
เขย่า10 กว่านาทีโอ้ยกล่อง
啊，开始了。嗯，
เกลียดมากเลยกล่องเนี่ยไม่อยากตกได้วะ
我的神尊大人，您是知道我去玄关不是贪生怕死，我不生我虽然不接受他，但他还是爱我。
ไข่ก็มา แตก
您是人
เข้มเข้ม
难道我有他
เอ็งไปที่ไหนอะ
就逃脱不了宿命？
ผมตกมังกรน้ำแข็งชั้นสองมาได้แล้ว
不知
ขาดชั้นหนึ่งกับ
当家不当家，
ชั้นสอง
来这么开场，哪句话没讲？
เอ็งจะเปิดประตูให้ได้ใช่ไหมล่ะเออเกือบจำไม่ได้
是这样，相会美好的相遇，更难得的是重逢。您说您费尽了全力，红茶还是出现在您面前说明。这时，
ไม่แน่ใจว่าในคลิปมันจะได้ยินเสียงเองชัดเปล่า
若我接受了他，
เรายังไม่รู้เลย
定会伤了他。
โอ้ยเวลขึ้นบ้างเหอะ
您现在相对不是，您这是两头土啊，什么话都让您说了，真是的。等等，您怎么确定小红茶还爱您？嗯？
GP 135มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
我说，
โอ้ยกล่อง
您怎么能确定小红茶还爱恋您呢？
เราโยนทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย
哦，
ชีวิตจริงอะ
他说他见到我会心悸。
มีเหยื่ออะไรที่มันเขย่าได้เร็วไหม
难道都是？你好，
โอ้ยตัวเดิมเลย
是是是，这是小红茶。不行，若我接受了他，定然会伤了他。那既然您这么想了，那可是如果我不接受他，那也会害了他呀。这让人说的，这中天王一碰到小红茶，怎么就这么幼稚呢？神尊大人呐，
อ่ะอันนี้ดีกว่า โหเขย่าหนึ่งที
口口声声说您不想让他留在您身边，可是嘴上说了，可是实际行动在哪儿呢？
แต่มันก็ดี เพราะขี้เกียจเขย่า ยังเช้าอยู่
不是，是您一
ฮะ
打断我，心里着急，情绪上来了，您别见怪啊。
เดี๋ยวอ๋อ โอ้ย เราไม่เอารังเหยื่อเว้ย
爸，这里不是化妆部，
โอ้ย
有什么话肯讲。
เฮ้ย
จากที่ไปตกมานานมันคิดถึงผมมันเลยมาหาผมให้
这件事还得从您这入手。
เรียกถึง2 เดือนแล้วมั้ง
嗯，
ไม่ได้เล่นมา3 2-3 เดือนแล้ว
你想一想，他以前
เราไม่ได้เล่นมากี่เดือนแล้วไม่รู้ว่าถึงเดือนหรือเปล่า
喜欢你嗯？
说我好看。
ทำไมตัวนี้เราไม่ค่อย drop เลยวะ
牙刷。
มันต้องไปคืนโอโรล่ามันจะดีเว้ย อย่าตามมาทำหอกกันเลย โอ้ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว ตรงนี้เลย
他喜欢你
คลิปหน้าเป็นอะไรดีวะ
你怎么这么说？
ลางตายแล้วกัน ก็ไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว นี่ปลาชนิดใหม่ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ขึ้นสีลุ้งเลย โอ้เอ้า มันได้กุญแจในนี้ อ๋อ มันเป็นโอกาสจับปลาจากที่สูงไหม
现如今
<laughs> ผิดที่ผิดทางปะเนี่ย
什么都没
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
就记得断
เขาเรียกว่าอะไรนะ หลงทาง เอ้ย หลง โอ้
朵朵喜，一归，宜其室家。
จับปลาจากที่อื่นได้ด้วยว่ะ
幺幺，有
โคตรตึงอ่ะ จะได้ไม่ขี้เกียจไปตกอ่ะ ที่นั่นอ่ะ อะไรนะไอเดอะอะไรนะไอ น้ำวนใช่ไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยไปตกในเดอะอะไรนะ มันชื่อเดอะอะไรวะ มันเป็นวงเวียน
เจอจะเลเวล110
โอ้ตัวนี้ดีด
说，我法术。
เราไม่ได้ฟาร์มในน้ำมนต์นานแล้ว แต่ฟาร์มที่นี่ก็ดี เอ้า จะดีดไปทำเพื่อ
ดีไหม
อย่าดีด โอ้ยเบื่อว่ะ
พี่ผมควรกลับมาเล่นฟิตดีไหม
อะไรนะ เราได้ยินไม่ชัด
ผมควรกลับมาเล่นฟิตดีไหม
ก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้เวล200ไวๆเว้ย เราอยากไปโลก2กันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเรารอเองแล้วกันถ้าเราเลเวล200อ่ะ แต่ว่าถ้าไปโลก2เบ็ดโลก1มันจะบัฟหมดเลย โอ้โหแล้ว
姑娘，你能不能不要整天老跟着我转？
ถ้าหลอดหายนี่ก็คือหาเยอะมากเลยนะ
这是武装，我以后是要跟着师尊学习。
自我受伤以后，剑也不会使，
อยากไปบ่อไฮด้าแต่ว่า
法术也会生效。我看
เราขี้เกียจทำ
我也没什么人教你。
不，
อุ้ยชาติหน้ากว่าจะได้
没关系的，主要是我什么都不会，就是跟着师尊耍剑
ครับพี่
อ่ะ
还好啊。
จบคลิปแล้วแล้วกัน
我以后可是要跟着您修行的。
อะไรนะ
ถามพี่ว่า
小红茶就这么想跟我在一起？
เล่นในมือถือไงแล้วได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่แล้วก็ไม่ต้องไปก็ได้ ตรงนี้ไม่เคยปิงเลย
อีก อันหนึ่งก็
贫风在石家身边，
ร้อยสี่
就一定有机会
โอเคไปแล้ว
去帝王城明镜。
25 นาทีแล้ว
กลองกลองกลอง
ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า
มาทำไม
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ